ครับ สวัสดี FC ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสทุกคนเลยนะครับ ข่าวด่วนล่าสุดนะครับ ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอีกแล้วครับ ล่าสุดนะครับมี FC จากเกาหลีเนี่ยได้หอบดอกไม้ช่อโตเนี่ยไปเซอร์ไพรส์ถึงที่พักเลยนะครับ ล่าสุดก็เป็นดอกไม้ที่โอ้โหเรียกได้ว่าช่อใหญ่มาก แล้วก็เขียนข้อความว่าเป็นกำลังใจให้น้องสาวสู้ๆนะครับ จาก FC เกาหลีโอ้โห จะบอกว่ามาแรงที่สุดเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้กำลังใจกันแบบล้นหลามเลยนะครับ และวันนี้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องภูมิเนาะช่างแต่งหน้าที่ติดตามอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ได้ดอกไม้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นดอกไม้ช่อโตเลยนะครับ เป็นดอกไม้ที่แบบว่าโอ้โห import มาจากร้าน น่าจะเป็นร้านดังเลยนะครับ FC ก็เลยแบบเข้าไปแห่คอมเมนต์เยอะมากเลย เดี๋ยวอุ้มจะอ่านคอมเมนต์แบบแต่ละคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ ของพี่ภูมิก็ได้นะ ของน้องภูมิใจเมคอัพก็ได้นะครับ โอ้โห เป็นดอกลิลลี่นะครับ พร้อมการ์ดสวยๆเลยนะครับ โอ้โห FC ก็เข้าไปแห่คอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับ น่ารักจัง ดอกไม้กับคนถือ น่ารักมาก น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ปังๆเด้อ สวยน่ารักมากนะครับ โอ้โห คอมเมนต์เรียกได้ว่าเกือบพันคอมเมนต์แล้วนะตอนนี้ ถ้าอ่านนี่ก็คือแบบน่าจะยาวนะครับ เรียกได้ว่า FC ก็คือแห่เข้าไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่ทำงานอยู่ในไทย คนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะครับ โอ้โห ก็ให้กำลังใจน้องเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นมาลัยออนไลน์ มาลัยหน้าเวที คือแบบถือได้ว่ามาแรงสุดๆนะครับในช่วงนี้นะ สำหรับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ นี่เลยดอกไม้ช่อโตมาก เดี๋ยวอุ้มเอาขึ้นภาพให้ดูนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe จบคลิปนี้นะครับ อุ้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวดีๆนะครับ ไปแล้วนะครับ